สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ พามาเดินเที่ยวตลาด
สิบบาทจ้า
ดูก่อนครับ ถังกระมังยี่สิบครับ
ร้านใครเนี่ยร้านเนี่ย
ของผมครับของผม <laughs>
ทั้ง
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไม่หวานไม่เอาตังค์ครับ
ครับไม่หวานไม่เอาตังค์ขึ้นแล้วครับ
ครับ
ยังไงถ่ายคลิปเลยเนี่ย
พร้อมครับพร้อม พร้อมขายครับ
ได้ครับ
เป็น
ไม่หวานไม่เอาตังค์ โอ้ นี่นี่หน่วยใหญ่ทะละทลายนางนี่
สี่สิบบาทอะนะ
สี่สิบเดี๋ยวเอาสองหน่วยนี่เดียวกันนั่น
จ้ะ ข้างล่างมี
นี่เนี่ย บ่เอาแค่เนี้ยเอาสองลูกเอาใหญ่ๆชอบกินใหญ่ๆครับอิ่มเร็วดี
จ้ะ
ไส้กรอก อย่าปิดไปขายเขาจะได้รัวเออเจ้าของก็จะขนาดเจ้าของอย่างยังกินเลยดูสิเออมา
คำใหญ่นะ
เอาพัดออกเจ้าของกินคำใหญ่ซะด้วย นี่ย่าง
กินคำใหญ่นะจะประกล้าศโชว์
อืม อืม กำลังย่างครับ ตรงนี้เป็นปลาหมึกซิ่ง นี่นี่ลุงเอาสองหน่วยนี่เลย นี่อ่าโอเค ฮะ ตรงนี้จะเป็นด้านปลาป่นครับมาแล้ว ปลาร้าปลาป่น พริกหอมแห้งกระเทียม นี่ครับ กำลังลง ต้องรีบมาถ่ายก่อนเดี๋ยวลูกค้าเดิน จนจะไม่ได้มีเวลาถ่าย ปลาส้ม ปลาบอง น้ำอ้อยสด เอามาให้เห็นสดๆเลยครับ ไม่มีให้ชิมนี่ไหมครับ ครับ
มีจ้า
ส้มส้ม ผักสดๆครับ กำลังลงไปไหนเมื่อเราแม่ค้า
ครับกำลังลงกินข้าวอยู่
เจ้โอ้
กินข้าวกับซุปแบบนี้
<laughs> กระเดาหวานจืด
หวานก็มีจืดก็มี
นี่
สองอย่าง ทั้งหวานทั้งจืด
นะ ว่าไงหรือเปล่า เออเอาจังหน่อยดีก็อยู่เฉยๆ สวัสดีครับพี่ ผักดอง
เอาอะไรเอาอะไร
เป็นกำมังเลยครับ เจ้าของสวนมาเองครับนี่ฝั่งนี้ สมคิดฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับมามาใหม่ครับดอกหอมดอก
มาใหม่โอ้
มาใหม่มาใหม่
ดอก มัน ดอกบัวอะไรก็ หอมดอก
ดอกหอม
ดอกหอม ถั่วครับฝักยาวครับโอ้ขนมจีนครับตรงนี้ปีใหม่
ข้าวโพดปอกให้แล้วข้าวโพดปอกให้แล้วเอาเลย
พวกกระปอกให้แล้ว
ครึ่งโลนะครับ
กล้วยกล้วย อะไรนี่ยี่สิบนี่
ยี่สิบ
ยี่สิบจ้า
โอ้ขายถูกไว้หวีอย่างใหญ่
กำใหญ่ๆ
อันนี้กำเท่าไรสิบบาท
สิบบาทปลอดสาร
อืมปลอดสารครับผักบ้าน หนมครับปังเค้ก แมงทอดอีกแล้วครับขอมดำดินครับนี่เขาเรียกขอมดำดิน แมงซอนสกลีด ตรงนี้ด้านจะเป็นปลาซิวไข่ปิ้ง กำลังที่โห กำลังก่อไฟ
กำลังก่อไฟ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ครับรูปรอนะครับเนาะ
ครับครับเมโลทำจิโลทำไหนเนาะ
ครับมีเมียยัง
ย่างครับ
ยังเออไป
อยาก อยากหาจะคุณครับ
จ้าโสดต่อไปเถอะกันนะไม่ต้องเอาแล้ว เออ หนุ่มหน่อยสองคนครับหนุ่มนั่งอยู่ละกันหน้าตาดีทั้งคู่
ครับครับครับ
หน้าตาดีทั้งคู่
ว่า
ครับแต่ว่าบ่มีเมีย
แล้วถ้าต้องการมันเด้อเกิดจะหาครับมา
เออเลือกโพดเนาะ
เราก็
ดูว่าดูหน้าก็รู้ครับนี่เลือกไม่เลือก ไม่งามไม่ยอมเอาซะด้วย รอต่อไปนะคุณลุงนะ ครับ กินครับสดสด
เสาแดดลงไหม
ห้าบาท
เสาแดดลงไหม ลงน่าอยู่ข้างหลัง
นี่ครับ
เอามาเสาไม่ไหน
อ่าบอกลูกน้องใส่ถุงมือสักหน่อยเด้อขายน้ำมันได้ดูน่ากิน กินครับร้อนๆครับ แกงบ้าน แกงจืดแกงมัน
ไก่มันเสียมันนั่น
พะโล้เขียวหวาน
เออเอาน้ำยาล้างจานมาให้กลอยเด้อ
ครับผมผมถ่ายคลิปกันเด้อเจ้ไข่ ครับครับ ได้ได้ได้ จัดไป
ตอนนี้นั่นแหละ
ไอ้
คือแกงกัดให้ยังไงในร้านยาย
โอ้เดี๋ยวดูให้
อันเท่าไหร่
ร้อย ครับผม นี่ครับกับข้าวโอ้ผัดหอยลาย ครับอันนี้น้ำพริกหมูเนี่ย
น้ำพริกหมู
พริกหมู ผัดปู
ผัดปู
ผงกะหรี่ ผัดปลาดุกครับ
เปรี้ยวหวานปลาดุก
เปรี้ยวหวานปลาดุกไก่ทอด เอาเลยครับเลือกเลย นี่ครับพอจะลงก็ได้ขายเลย แน่นอนจริงๆสวัสดีครับอาจารย์
ครับพ่อค้ารอเนาะ
ครับรอรอรอ <laughs> หน่วยหน่วยผลิตอยู่ข้างหลังมันครับ
ว่าไปเนาะตาอีเลย
อืม ครับ น่ากินน่ากิน
ครับ กับข้าวรุ่นโควิด
ครับรุ่นโควิดครับรีบขายนะครับเดี๋ยวปีใหม่แล้ว
เออ เออ โควิดมันจะมา
ไม่รู้จะยังไง <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นด้านหมูสดสดหมูต้มหูหมูต้มหัวหมูต้มครับ
โควิดมันจะมาอีกละ
สดสดซี่โครงหมูร้อยเดียวร้อยสามสิบ หมูเราไม่แพงเลยครับ เนื้อสันอย่างดี กากหมูก็มีครับสามถุงห้าสิบ ถุงอย่างใหญ่ อันนี้อะไรนี่ยังไม่เสร็จเลยเหรอ
ยังจ้า
ซูชิ ร้อยหน้า
จ้า
เอาไปดูเจ้าของที่ยัง นี่
ดูดูทุกวันเมื่อคืนก็เราดู
นี่ ครับ นี่ครับกำลังผลิตครับ ตรงนี้ก็เบื้อง ดูรากิ
กันย่าง
เออน่ะรู้ว่าโอ้ไม่กี่ทำทันดู เร็วๆเดี๋ยวลูกค้าเดินนั่นครับกำลังทำครับ นี่ครับอันนี้คือเสร็จแล้ว มีหลายหน้าหลายไส้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
โรสสลัดครับคำละห้าบาท เป็นสลัดรวม สามห้าสามกล่องร้อยครับ
จัดเลยค่ะ
ครับ
เอาเลยไหมคะ
ยังครับเดี๋ยวเดินถ่ายคลิปกันครับ ขนมปัง สวัสดีจ้า เจ๊ นี่ เอาดูดาดูคนผลิตดาไหม ที่ได้นากิน
เราเดินไล่สดนี่
ครับไลฟ์สดครับขนมครก
ไล่สดไล่สดไล่สดนมครก
ขนมครกค่ะ
ขนมครก
นมครกมะพร้าวอ่อนค่ะ
กำลังผลิตครับ
บอกเลยว่าเจ้านี้อร่อยมาก
ครับตอนนี้อร่อยที่สุดในโลก
ๆโอ้
เออครับมานะครับ
เบาหวานความดันมะเร็ง
<laughs> ตลาดนัดหนองหัวฟานวันอังคารครับผมน่ากินมากครับขนมครกมะพร้าวอ่อนครับ
อ่า นมครก ค่ะ เป็นข้าวมา
ครับ
โอ้ยเราเอาเบอร์เฝ้าร้านเลยทีเดียว
จ้า
ไล่สดเลยนี่
<laughs> ครับ เดี๋ยวตามไป ปลาสดๆครับ <laughs> ปลานิลปลาดุกครับ
ให้บอกดีนะว่าน้ำเยอะๆน้ำแข็งนิดเดียวไหนไม่เอา
อันนี้ก็จะมีหลายอย่างครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ตลาดนัดหนองหัวฟานครับวันอังคารนะครับ ติมโหลด แข็งยัง นี่ครับของโบราณติมโหลด
น่าจะแข็งแล้วนะ
เนาะ ผักดองครับฝั่งนี้ หอมดองผักกาดดอง โอ้น่ากินใช่หรอ
นากินจะบาดถ่ายรูปกันเนาะ
ข้าวโพดครับ ครับ
นากินกับนากินกำลังกินนี่
กำลังกินเออใส่ใส่ซับไม่ถูก ของหวานครับ ให้หนูจะถุงด้วยครับครับผม
เดี๋ยวหนูใส่เอาเดี๋ยวหนู
เด็ก จ้าจ้ารอได้ครับรอได้
เราเป็นเก้า
กล้วยบวชชีมันเชื่อม เต้าส่วน โอ้มีหลายอย่างหลายแนวครับ สาคู ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยวขอบคุณครับ